สวัสดีครับ วันนี้วันที่ เก้า เดือนตุลาคมนะครับ วันนี้ก็ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ทางรัฐบาลนะครับได้ โอนเงินให้นะครับ โอนให้เรียบร้อยนะครับ ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้ห้าร้อยนะครับ แต่ตามที่รู้นะครับ ไม่ได้เป็นเงินสดนะครับ สามารถที่จะไปเอาข้าวสารนะครับ หรือว่า สิ่งที่ต้องการนะครับ จากร้านที่ร่วมรายการนะครับ ด้วยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ห้าร้อยบาทนะครับ วันนี้บ้านผมก็ได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าได้อะไรมาบ้างนะครับ วันนี้ มาให้ดูกันวันนี้นะครับ ตามที่บอกเออรัฐบาลนะครับ ใจปั้มให้ อ่าโอนเงินเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ตามโครงการ อ่าเพิ่มให้ห้าร้อยบาทนานสามเดือนนะครับ ตั้งแต่ตุลาคม พฤศจิกายน ธันวาคม นะครับ วันนี้ก็ได้มาแล้วไปเอาน้ำมันนะน้ำมันมา อ่าอันนี้ห้า ห้าร้อยนะครับ อ่าได้สารมานะครับ ได้สารมาทั้งหมดก็สี่ถุงด้วยกันนะครับ ถุงละห้ากิโลนะครับ ก็คุ้มทีเดียวนะ แล้วก็ เอาน้ำมันมานะครับ แล้วแต่นะครับว่าใครจะเอาอะไรนะครับ แต่ ผมเอานะครับข้าวสารเป็นหลักเลย โอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่ได้มานะครับ จากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ที่ทางรัฐบาลเพิ่มให้ เดือนละห้าร้อยบาทนะครับ